ชื่อคุณอะไรคะ
ชื่อปอค่ะ
คุณปอชื่อจริงชื่ออะไรคะ
โยสิตาค่ะ
คุณโยสิตานะคะ ค่ะ ปัจจุบันเรียนอยู่คอร์สอะไรนะคะ N
อยู่ N สาม ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ศึกษาหรือทำงานอยู่คะ
ทำงานค่ะ
ทำงานเกี่ยวกับอะไรคะ
เป็นเลขาคนญี่ปุ่นนะคะ
อ๋อ อยู่บริษัทอะไรเหรอคะ
North Pacific Bank ค่ะ
ค่ะ ค่ะ เอ่อ งั้นอยากอยากทราบถึงมีแรงบันดาลใจอะไรบ้างคะที่คุณปออยากเรียนกับอาจารย์แบงค์คะ
ก็เออคิดว่าน่าจะรายละเอียดค่อนข้างครอบคลุมทั้งหมดอะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ใกล้บ้านด้วย <laughs> แล้วก็
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
อ่ามีหนังสือที่แบบสรุปสามารถเอาไปอ่านเองได้หลายๆรอบประมาณเนี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วนอกเหนือจากนั้นแล้วประทับใจอะไรตรงไหนเพิ่มเติมไหมคะ
ก็มีการเล่าชีวิตที่เคยอยู่ที่ญี่ปุ่นนะคะ ก็จะได้เข้าใจว่าคนญี่ปุ่นเขาสภาพแวดล้อมนิสัยเขาเป็นยังไง ไม่ใช่แค่เรียนแค่หนังสืออย่างเดียว
อยู่ในห้องเรียนเครียดหรือกดดันอะไรบ้างไหมคะ
ไม่เลยค่ะ
ค่ะ
ไม่มีค่ะ
ค่ะ อ่า แล้วการที่อาจารย์มี pre-test ทั้งหมดสามครั้ง รู้สึกเป็นไงบ้างคะ
รู้สึกดีนะคะ เพราะว่าถ้าไปสอบจริงเนี่ยมันจะได้รู้สึกชินว่าเราจะถึง part นี้เราต้องทำยังไงต้องเตรียมตัวยังไงอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็จะได้ชินกับข้อสอบ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วบรรยากาศในห้องเรียนเป็นไงบ้างคะ
สนุกดีค่ะ ก็สามารถถามได้ทุกอย่าง ก็อาจารย์ก็จะเล่าอะไรที่แบบให้ดึงดูดความสนใจได้ดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
คุณปอมีอะไรฝากบอกอาจารย์แบงค์บ้างคะ
ก็ <laughs> ก็เอ่อดีใจที่ได้มาเรียนกับอาจารย์นะคะ ก็ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ